ต้มเห็ด ต้มเห็ด จิ้มน้ำพริก เกลือ น้ำยังไม่ทันร้อนนะจ๊ะ ถ้าร้อนมากกว่านี้ก็จับไม่ได้นะ อย่าเอาเป็นตัวอย่าง นะเด็กๆ นี้เป็นเห็ด นางฟ้า เห็ดนางฟ้ากับเห็ดฟางนี่ก็ เนื้อเยอะดี เห็ดเป๋าฮื้อน่าจะเนื้อเยอะที่สุด เห็ดเป๋าฮื้อจะเหมือนกับ รูปร่างจะเหมือนเห็ดนางฟ้าแต่ดอกใหญ่เท่าฝ่ามือ ดอกหนาแล้วก็ใหญ่เนื้อเห็ดเยอะมาก เติมน้ำอีกหน่อยนะ ต้มเห็ดลวกเห็ด จิ้มน้ำพริก จิ้มพริกข่าเป็นผงผง มีหอมกระเทียมเจียวมีพริก คั่วข่าคั่วโขกละเอียด หอมอร่อยดี น้ำเดือดแล้วนะจ๊ะ ต้มไปอีกสักสองสามนาทีเนาะ แปลกดีนะ ความเชื่อความรู้ ที่เรามีเรื่องอาหารกันนะบางทีก็บอกต่อกันโดยที่เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ว่าสารอาหารถ้าโดนความร้อนแล้วจะสูญเสีย ไปกับความร้อน ซึ่งเราก็รับข้อมูลมาผิดๆมันก็ จะมีความสูญเสียไปกับความร้อนบ้าง ไม่ได้ไปทุกหมดทั้งหมด ทุกตัวนะคะ เพราะสาร อาหารที่ปรุงสุกแล้วอ่ะมันปลอดภัยที่สุด เรียกว่า กินพืชผักทุกชนิดก็ต้อง กินสุกดีที่สุด ดีกว่ากินสด ยกเว้นผักสลัดที่สะอาดสะอาด นะคะ เพราะว่าสารบางตัวน่ะโดนความร้อนแล้วให้คุณค่ามากกว่าตอนที่เขายังสดอีก เราต้องฟังความรู้จากหมอโดยตรง จากนายแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าเราได้แต่ฟังคนอื่น เราก็จะได้ข้อมูลผิดๆ ผ่านความร้อนดีที่สุดนะคะ อย่างน้อยๆก็ สะอาดปราศจากเชื้อโรค